รวม แปด เมนูขนมไทย อิ่มบุญวันสงกรานต์อิ่มท้องอิ่มใจมาฝากกันค่ะ ฟักทองสังขยานั้นถือเป็นของหวานสมัยโบราณที่นอกจากจะได้รสชาติที่หวานมันแล้ว เรายังได้คุณค่าทางอาหารมากมายจากฟักทองอีกด้วย ที่สำคัญเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำไม่ยาก แต่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เมนูที่สอง กล้วยบวชชี เป็นขนมหวานไทยชนิดหนึ่ง ส่วนประกอบหลักของกล้วยบวชชีนั้นประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้า มะพร้าว หรือน้ำกะทิ ในสมัยก่อนคนไทยนิยมใช้กะทิเป็นส่วนประกอบของอาหาร จึงทำให้เกิดเมนูนี้ขึ้นมา ปัจจุบันสามารถใช้กล้วยไข่แทนได้ ชาวอีสานสมัยก่อนนิยมทำกล้วยบวชชีเพื่อรับประทานกันมากมายในครอบครัวหลังจากที่ทำงานเสร็จ อันดับที่สาม ขนมบัวลอย บัวลอยเป็นขนมไทยที่มีรสชาติหอมหวาน และมีความนุ่มของไข่ที่นำมาใส่ ซึ่งเป็นการนำของคาวและของหวานมารับประทานรวมกันได้อย่างลงตัวเลยจริงๆ อันดับที่สี่ วุ้น วุ้นเป็นขนมไทยที่หารับประทานง่าย ราคาไม่แพง สามารถปรุงรสชาติด้วยกลิ่นรสต่างๆ เช่นวุ้นกาแฟ วุ้นลาย วุ้นกะทิ วุ้นใบเตย วุ้นสังขยา วุ้นเป็นขนมที่ทำจากวุ้นที่ได้รับความนิยมมาก ประกอบไปด้วยสองส่วนคือตัววุ้นที่เป็นรสกะทิ และวุ้นที่เป็นรสใบเตย มีรสหวานมันเค็มผสมกันไป อันดับที่ห้า ขนมชั้น เป็นขนมโบราณที่ใช้งานพิธีมงคลต่างๆ โดยมีความเชื่อแบบไทยว่าจะต้องหยอดขนมชั้นให้ได้เก้าชั้น จึงเป็นสิริมงคลเจริญก้าวหน้าแก่เจ้าภาพ สีที่ใช้บ่อยคือสีเขียวทำจากใบเตย และสีอัญชันที่ทำจากดอกอัญชันนั่นเอง อันดับที่หก ข้าวเหนียวมะม่วง เป็นขนมพื้นถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นิยมรับประทานในช่วงฤดูร้อนเนื่องจากเป็นฤดูเก็บเกี่ยวของมะม่วงนั่นเองค่ะ ทำมาจากข้าวเหนียว ตัวมะม่วง และกะทิ มีอายุการเก็บรักษาที่สั้น และมีปริมาณแคลอรี่น้ำตาลที่สูงเลย อันดับที่เจ็ด ลอดช่องสิงคโปร์ ร้อนๆแบบนี้อยากจะซดขนมหวานเย็นๆให้ชื่นใจสักที หลายคนอาจนึกถึงไอศครีม แต่ขนมไทยอย่างลอดช่องก็น่าลองไม่แพ้กันค่ะ และรับรองว่าร้อยทั้งร้อยพอพูดถึงลอดช่องแล้ว นอกจากจะนึกถึงขนมหวานในน้ำกะทิ ก็ยังนึกถึงลอดช่องสิงคโปร์แบบไม่มีเหตุผลกันด้วย อันดับที่แปด น้ำแข็งใสหรือหวานเย็น คืออาหารว่างชนิดหนึ่งที่ใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่จนเป็นเกล็ด แล้วอัดลงในถ้วย ราดด้วยน้ำหวานหรือนมข้น รวมไปถึงการนำผสมปรับปรุงรับประทานพร้อมกับขนมอื่นๆ เช่นเผือก ลอดช่อง ลูกชิด สลิ่ม เฉาก๊วย ถั่วแดง เป็นต้น ราดน้ำกะทิลอยน้ำดอกไม้ หรือขนุนในน้ำเชื่อม มีขายตั้งแต่รถเข็นไปจนถึงแผงลอยกันเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือ แปด ขนมหวานของไทยที่นิยมทานในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันค่ะ